องค์กรมวยไทยโลก ดับเบิลยู เอ็ม โอ ประกาศปลดแชมป์และแบน Thiago Teixeira นักชกชาวบราซิลที่ผันตัวจากนักชกมวยไทยไปเป็นนักกุนขแมร์ เนื่องจากมีพฤติกรรมและเจตนาที่ทำให้มวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง ไม่มีน้ำใจนักกีฬาและยุยงให้เกิดความเกลียดชังระหว่างชาติ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมช่องเที่ยวเรื่อยเปื่อย The Boy Travel นะครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะฮะ ท่านที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และขอบคุณ หนึ่งพัน Subscribe ที่เมตตาช่องของเราแล้วด้วยนะครับผม วันนี้นะฮะผมมีข่าวเกี่ยวกับนักมวยชื่อดังนะฮะ Thiago Teixeira นักมวยชาวบราซิลที่ ผันตัวนะฮะจะไป จากการเป็นนักมวยไทยนะฮะซึ่งซึ่งจะไปเป็นกุนขแมร์นะครับผม วันที่ เจ็ด เมษายนนะฮะ Facebook ขององค์กรมวยไทยโลกนะครับ World Muay Thai Organization หรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะครับมีการออกแถลงข่าวออกแถลงการว่านะฮะ ดับเบิลยู เอ็ม โอ World Muay Thai Organization นะฮะซึ่งเป็นเพจอย่างเป็นทางการของ องค์กรมวยไทยโลกนะฮะ World Muay Thai Organization สรุปใจความสำคัญถึงสาเหตุการถอดตำแหน่งแชมป์ครั้งนี้ว่านะฮะ มาจากพฤติกรรมและเจตนาที่ทำให้กีฬามวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงเนื่องจากการกระทำของ Thiago Teixeira เนี่ย มีพฤติกรรมที่เจตนาทำให้กีฬามวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงเนื่องจากการกระทำของเขาเนี่ยมีแรงจูงใจอันเกิดจากการเมืองและไม่มีน้ำใจนักกีฬานะฮะยุยงให้เกิดความเกลียดชังระหว่างชาตินะครับซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยกระทบไปถึงประธานตัวแทนองค์กรมวยโลก เยอรมนีด้วยซึ่งเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยได้มีการแข่งขันมวยไทย เอเปก Fight Series ที่ประเทศเยอรมนีนะฮะซึ่งนาย Thiago Teixeira เนี่ยได้คว้าแชมป์มิดเดิลเวทขององค์กรมวยไทยโลก ดับเบิลยู เอ็ม โอ อย่างไรก็ตามนะฮะหลังการตรวจสอบการกระทำของเขาในครั้งนี้นะฮะผมอย่างละเอียด ทั้งก่อนและก็หลังการชก เราได้พบว่าพฤติกรรมของเขาทำให้กีฬามวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างมากเนื่องจากการกระทำของเขาได้รับแรงจูงใจทางการเมืองและก็ไม่มีน้ำใจนักกีฬา เขาตั้งใจที่จะทำให้การกีฬาแห่งชาติของประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงและก็ยุยงให้เกิดความเกลียดชังระหว่างชาติ แล้วก็เขาไม่เพียงแต่ทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียงเท่านั้นนะฮะ แต่ยังรวมไปถึง ทำให้ประธาน ดับเบิลยู เอ็ม โอ ผู้จัดการ Apex Fight Series ในครั้งนี้ ซึ่งก็คือคุณแกรี่ บาเรต ซึ่งคุณแกรี่ บาเรตเป็นผู้ให้โอกาสเขาในการแข่งขัน ดับเบิลยู เอ็ม โอ มวยไทย World Title Fight นะฮะ นาย Thiago Teixeira ฝึกและสอนมวยไทยมาเป็นเวลาหลายปีนะครับ และได้แข่งขันในระดับสูง และก็บนหลังของเขาเนี่ยก็ยังมีรอยสักคำว่ามวยไทยอยู่ด้วยตัวใหญ่ด้วยนะคะทุกคน เขาได้อาศัยอยู่บนเกาะสมุยในประเทศไทย แล้วก็กล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าของการแข่งขันซุปเปอร์แปดมวยไทย และก็ยังอ้างว่าเขาส่งเสริมกิจกรรมมวยไทยที่สนามกีฬาท้องถิ่นด้วยนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยปัจจุบันนี้เขาอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นนักมวยไทยอีกต่อไปแล้วนะฮะ และเขาก็ต้องการที่จะไปเป็นตัวแทนศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์นั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะฮะจากการ ทั้งนี้นะฮะจากเหตุการณ์และก็เหตุผลที่ระบุไว้ข้างต้น ดับเบิลยู เอ็ม โอ จึงปลดและก็ถอดถอนเขาจากตำแหน่งแชมป์โลกอย่างเป็นทางการ และก็แบนเขาจากกิจกรรมทั้งหมดของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ในอนาคตด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นาย Thiago Teixeira กลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์หลังจากที่เขาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกุนขแมร์ ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชาว่าเป็นต้นกำเนิดของมวยไทยนะฮะ ซึ่ง ในช่วงเวลานั้นก็กำลังมีประเด็นถกเถียงระหว่างไทยกับกัมพูชาอยู่ ทั้งนี้ทางเทียโก้ก็จะมีการแถลงข่าวต่อไปด้วยนะครับผมทุกคนนะฮะ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ทำให้ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชาเนี่ย ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะทุกคนครับ ซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะชาวไทยก็อยู่นิ่งกันไม่ได้นะครับ ผมก็ออกมา คอมเมนต์แล้วก็ชาวไทยส่วนใหญ่ก็มีความคิดเห็นว่าเป็นการ ดูถูก กีฬามวยไทยเป็นอย่างมากนะครับผมซึ่งทำให้ชาวไทยเองเนี่ยเกิดความไม่พอใจ เป็นวงกว้างเลยนะครับทุกคนครับ แล้วก็หลายคนก็สาปส่งนะฮะให้ไป เกิด เป็นกุนขแมร์เลยก็แล้วกันนะฮะถ้าคิดว่ากุนขแมร์เป็นต้นกำเนิดของมวยไทยก็ ไม่ต้องมา ใช้วิชามวยไทยในการทำมาหากินในประเทศไทยอีกต่อไปนะฮะทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมฝากทุกท่านไว้ประมาณนี้นะฮะขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง The Boy Travel เที่ยวเรื่อยเปื่อยของเรา แล้วก็ให้การสนับสนุนเรามาเป็นอย่างดีนะครับผมพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ